สวัสดีครับ วันนี้ครับเกมนะครับเช่นเดิมนะครับผม <coughs> อ่า มาเลย ครับผมมาทางอันกลไกนี้เหลืองก็เป็นคนสร้างเองเช่นเดิม กาม นะครับผม โอเคก็เหมือนกับพิตันดันมา เสร็จแล้วนะมันถ้ามีอะไรอยู่ข้างตัวกระบองเพชรนะครับ มันจะ มันจะทำแบบกับผลักตัวเองออกมาครับ แล้วไอ้ทั้งหมดนั้นก็จะดันมาประมาณประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะลง hopper อันที่ที่เหลือเราก็เดินเก็บเองนะ จบ ตอนนี้ผมมีแผนงานที่จะไปสร้าง shop นะครับผม shop S H O P shop นะครับผม โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ไปเอาของอะไรเล็กน้อยนะครับผม อย่างแรกครับกองทัพเดินด้วยท้องครับ ปั๊มเวลง่ายๆครับ ปั๊มเวล ปั๊มเวล นั่นนี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ที่อยากชอบกิน ชอบกิน potato แบบที่มันเป็นเป็นพิษนะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไร ไม่รู้เป็นตีดอะไร ครับผม โอเค นี่ก็ใช้ปรุงยาได้มั้ง โอเค hopper เก็บไปครับ เราไม่ได้ใช้เนี่ยไอ hopper เราใช้เยอะแน่นอนครับ พูดผิด พูดผิด แล้วก็ทำผิดด้วย วูอันนี้เก็บวูเก็บไปก่อนนะครับผมเพจเพจอะไร โอเคครับ เราไปสู่ โอ้ย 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 set home fail ไอเหลียงมันมาสร้างนี้ต่อนี่ว่าลืม ครับผม โอ้ย ประตูทับชั่วมาก ครับผม วันนี้ก็ประตูนี้คือมันบอกให้ใช้เป็นกระจกนะผม แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่คงยังไม่ใช้ ผมมาใช้เป็นนี่ นะครับผม โอเคฮะ สเกลขี่แมงมุมสักครู่นะครับ ดิดอิสปาตัน อ้าว เจี๊ย หาย อือตาย ตาย โอ้ย โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ทำผมเปลืองของ ชุดผมจะพัง คุณจะทำชุดผมพัง โปรเจกต์ตายโปรดักชั่นนี่ช่วยเราได้มากเลยนะคะนี่ ชอบมาก ครับผม โอเค ครับผมก็คือในจุดนี้นะครับผมก็คือเหมือนแบบเป็นประตูอัตโนมัติครับ ผมทำประตูอัตโนมัติแบบเหยียบปุ๊บ มันก็จะเปิดแล้วก็จะปิดนะครับ ขณะเปิดปิดนะครับ ถ้ามีบล็อกวางอยู่นะครับ ก็คือแบบนี้ กาม อย่างนี้นะครับผม เหยียบใช่มันก็จะเปิดไปแล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งคนเขาสามารถแบบแกล้งกันนะครับ แล้วทำให้แบบคนแม่งติดอยู่ข้างในได้นะครับ เราเลยใช้กระจกแทนนะครับ เราเลยไปใช้เป็นกระจกแทนนะครับผม โอเคครับผม เมื่อถ้าเราใช้เป็นกระจกแทนเนี่ย เรื่องการติดแม่งจะหายไปเลยนะครับผม โอเคผมจะไปหยิบกระจกมาทำไปนะครับ ความจริงกระจกอยู่ที่เหลี่ยครับ แต่เขาขี้เกียจไปรอแม่งมา ตอนนี้ผมเล่นเร็วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง นะผม ไอเหลี่ยงน่าตื่นประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็ขี้เกียจรอมันนะผม โอ้ยลืม เนี่ยครับ ปล่อย เปิดมามันก็จะเปิดเองนะครับผม <coughs> อย่างเงี้ยครับ เปิดมามันก็เป็นประตูอัตโนมัติเลย ก็ปิดเอง อย่างนี้นะผม โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องทำป้าย อันนี้นะครับผม แปะ โอเพนนะครับผม ปิดแล้ว ปิดแล้ว โอเพนนะครับผม ตอนนี้คือเปิดแล้วนะครับ แต่ใครจะมาก็แล้วแต่ โอเคครับผม แล้วผมก็จะไปปักป้ายนะครับ บอกว่า วรพาสช็อป ทางนี้ที่หัวใจ อันนี้ป้ายผมผมวางเองครับ ลาพาส คีเปอร์นะ คีเปอร์ ช็อป ลบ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  ลบ เห็นเราเล่นด้วยหรือเปล่าอ่ะ คีเปอร์ โอ้ย ช่วงนี้ นะ คีเปอร์แม่งก็เล่นกันอย่างเงี้ยแหละครับ มันเอาตรงๆกับเรา มันก็ตายครับ ตอนสู้มันเอาจากข้างหลังเนี่ยฮะ เอาตอนเราไม่รู้ตัวนะครับผม โอเคครับผม พอเราเห็นก็เราไม่รู้ตัวแม่งก็ตุ๋ยตูดเราเลยนะผม บึ้มอัดตูดนะ ระเบิดอัดตูดนะ ครับผม โอเคฮะ นี่คือสภาพร้านเราตอนนี้นะครับผม ก็คือยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม โอเคฮะ baked potato คือมันฝรั่งเผาแบบที่ผมกินอยู่ในชั้นจุดนี้ ไอ้เชี่ยนี้ไม่เกี่ยว ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม โอเคครับ คือ stack ละยี่สิบ stack เพียงละสิบห้า เอส เอ็ม เท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นยา heal ยา potion ยาอะไร แต่อันนี้ก็คือยังเป็น beta อยู่นะครับ คืออาร์มที่ผมวางแผนกับ แป๊บ แล้วก็ วางแผนกับแป๊บไว้นะครับ คือชั้นที่หนึ่งนะครับ จะเป็น พวกเอาของมาใช้อะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกับที่ต้อนรับอะครับ เสร็จปุ๊บพอไปชั้นสองเนี่ย ค่อยเริ่มขายของ นะครับ คือเกี่ยวกับพวกอาหารและฟาร์มนะครับผม ชั้นสามก็จะเป็น อ่า ชั้นสาม ชั้นสาม ชั้นสามผมก็จะทำเป็นเกี่ยวกับพวกยานะคะ พวก potion อะไรพวกเนี้ยนะครับผม โอเค ส่วนอันนี้ผมก็ทำอันนี้ไปแบบช่วยๆก่อนนะครับผม ขี้เกียจ อ่าตรงกับขี้เกียจ นะครับผม โอเค ลุยกันเลย ไปไหนต่อดี กลับบ้านก่อนนะครับผม โอเค มี copper แล้ว โอเคครับ ช่วงนี้ว่าง เออ แล้วหาย ร้องไห้แป๊บ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะไปทำให้ปักไฟนะครับผม หารสี่ อย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคครับผม แล้วกลับไปที่บ้านนู้น แล้วผมก็ infect the wall infected wall นะครับผม โอ้โห ควบคุมใจนะนี่ set home ใหม่เลยฮะ โอเคครับ set home ใหม่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ผมจะทุบทอทั้งหมดทิ้งนะครับ เพื่อเป็นการสร้าง spawn mon เฮ้ย ไม่ใช่ นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้ทุบท็อตหมดทั้งร้านแล้วนะครับผม ด้านนอกไม่นับนะ โอเคครับผม ระวัง glowstone ในณจุดนี้ จุดนี้ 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 จุดนี้ไว้นะครับผม โอเค สุดยอด โอ้โห ยังทุบไม่ได้ ช่างแม่ง โอเคครับ อย่างนี้ พอตอนมืดเราก็จะสว่างมั้ง ฝั่งนี้ก็จะปักท็อตไป แบบ เดี๋ยวเราจะมีของฟรีให้ที่หน้าร้านนะ มั้ง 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 ครับ นี่คือ ดูน็อตเกียน ถ้าเกียนได้ก็เกียนไป นะครับผม โอเคครับผม ผมก็จะมารีวิวร้านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ